พิธีกร
สวัสดีค่ะ
อ๋อเสียงผู้ใดเสียงพิธีกร
อยู่กับช่องตัวเล็ก Channel นะทุกคนค่ะ
สาวสาวคือสวยแท้สาว
ก่อนอื่นก่อนไกลอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ตัวเล็กด้วยนะคะมือนิกะเป็นการไลฟ์สดครั้งที่
เอาเล่น
8 นะคะ มีความแปลกใหม่
เดี๋ยวในช่วงนี้นะคะ
ตลอดเลยนะคะทุกคนค่ะเดี๋ยวเล็กสิพาไปชมเบื้องหลังนะคะ
ขอเชิญพิธีกรนะคะ
เบื้องหลังนะคะ ว่าจะเป็นยังไงแน่ไปกันเลยค่ะ
ขึ้นสู่เวทีด้วย
พี่น้องค่ะตอนนี้ก็แบบว่าระบบมีปัญหานิดนึงนะคะห้องกำลังจะโชว์เพลงต่อไปเมืองลงเย็น
โอเคค่ะอาจารย์ ขอเชิญอีกสักหนึ่งผลงานเพลงอุบลราชธานีค่ะ
โอเคค่ะ ตอนนี้กับทุกคนกำลังแต่งหน้าทำผมกำลังจะขึ้นโชว์ใหม่นะทุกคนค่ะ ตอนนี้กับมีปัญหาด้านระบบเสียงนิดนึงนะคะ เสียงแตกนะคะพี่น้องคะก็เลยได้ปิดไลฟ์ไปชั่วขณะนะคะ โอเคค่ะ เดี๋ยว ตัวเล็ก ขอตัวไปแต่งตัวก่อนนะคะ ทุกคนก็กำลังแต่งตัวนะคะ สวยแล้ว อรุณรุนรุนรุนเราจะให้บรรยากาศนะคะ ตอนนี้ทุกคนก็กำลังเตรียมตัวนะ
ก็ก็ดีประกอบกันดี ตามเช็คสายเลยเบิดทุกอย่างแล้วบอก
ตอนนี้กำลังเกิดเหตุ
เช็คเสียงทุกอย่างแล้วบอก
เลยสดแตกทุกคนคะ ตอนนี้กำลังพักกันเช็คนะคะ ก็จะมี คุณกุ๊กสุภาพรมาด้วยค่ะบนนางฝุ่นนะคะ นี่เป็นบรรยากาศนะคะ บรรยากาศด้านหลังเวทีนะ
เออ ถ้าแต่ตอนนี้เฮา สิลดเสียงไม่ตัว เครื่องเป่าลงบ่ ทุกคนที่มาเวทีนี้บอกเลยว่า
โอเคค่ะทุกคนค่ะตอนนี้ก็อยู่ในชุด
ส่งผมตัวเองนะคะ
เคยชุดอย่างเกาะชุดเตยเห็นบ่ยิน
น่ารักใส่ใจ
ตอนนี้เฮาก็ได้แต่งชุดเตยเป็นที่เรียบร้อยนะคะก่อนหน้านี้ตัวเล็กก็ได้พาไปดู
ก็ต้องรักศิลปินที่มาขึ้นเวทีกับพวกเรา
มีแพรวพราวมากๆนะครับ
บรรยากาศ ด้านหลังเวทีนะคะ ว่าวันนี้เรามีเซอร์ไพรส์อะไรนะคะ
ไม่ได้ดีใจแห้งครับที่พ่อแบบว่า
ทุกคนค่ะ
มาหลังเวที
นี่นะคะก็จะเป็น
รู้สึกคือจังประมาณ
แต่งชุดเต้ยนะคะ
รับเชิญนะครับ
ตอนนี้ก็
รู้สึกเหมือนแบบเป็นครอบครัวเดียวกันครับหลังเวทีอบอุ่นแห้งนะครับ
หลังจากที่เต้นยกลำซิ่งแล้วก็มาเต้นชุดกับมาแต่งชุดเต้ยนะคะ
โดยเฉพาะพี่สาวและก็น้องชายนะครับให้การตอบรับอย่างดีนะครับ
ก็จะเป็น feel แบบนี้นะอุ้ย ขออภัยในความที่
ผมไปอาบน้ำอยู่แพรวพราว
เป็นชุดแบบนี้นะคะ ทุกคนค่ะเพราะว่าบ่ได้เตรียมนะคะ
แม่นไปอาบน้ำอยู่ออฟฟิศ
ที่แรกนึกว่าบอสจะให้ใส่ชุดลำซิ่งนะคะ
ดีครับพี่
แต่ว่าบอสให้ใส่ชุดเต้ยนะคะเบิง
ดีครับดีเนี่ยไปอาบน้ำก็ดีอุ่นประสานนะครับเส้นยังดีครับ
ก็ต้องขอบคุณ วิกผมสวยๆจากพี่แพรรี่นะคะคุณมา
นะครับผม
มาแล้วบ่ต้องเมื่อเด้อ
ใส่ให้นะคะ ที่แรกตัวเล็กใส่ตะโกนะ
ครับ
คุณบ้านที่แรกสิมาสอดแจ้ง
พี่น้องคือใส่ตะโกปกติใส่ตะโกแล้วก็ใส่มงกุฎ
เอาจังสิ
พี่แพรรี่ก็เลยแบบว่าใส่
ไปพักกันเฮ็ดหยังกับพักกันเฮ็ดสิมาเดาซื้อมึงซื้อๆดอกว่า
ผมให้นะคะตอนนี้ก็ นพศกรกับ น้องยูกินะคะ
ไอ้เขาอยากเดาแต่อยากหัวแหม่เนาะ
กำลัง รำอยู่นะคะ ใครที่ได้ดูไลฟ์สดก็บ่พลาดบ่พลาดนะทุกคนค่ะ
ที่แรกกูใส่ชุดเตยบอกเงานึงกูเห็นมันแล่นสิกูเลยเฝ้าเรียนขึ้นมาซื่อ
ตอนนี้อาจจะ ได้ยินเสียงประชัดนิดนึงนะคะว่า กับเปิ้นกำลังล่ำเรื่องอยู่พอดีนะคะนี่นะคะทุกคนค่ะนี่เป็นบรรยากาศด้านหลัง
เดา
ก็จะเป็นการใส่ชุดสวยๆจากที่บริใส่มาโดนนะคะ โอเคค่ะ โอเคทุกคนค่ะ ตอนนี้ก็คือทุกคนกำลังเก็บของนะคะ การไลฟ์สดก็ห้องบรรยากาศที่สุดเป็นที่เรียบร้อยนะคะ ตอนนี้ก็ชุลมุนวุ่นวายนะคะ การเก็บของนะคะดูซิค่ะไปทั่วนะคะ ว่าแต่ละคนยังไงบ้างนะคะโอเคค่ะไปกับน้องยีนนะคะ ตอนนี้ก็เป็นน้องฟุตบอลนะคะนี่เป็นหลังเวทีนะคะอันนี้ก็จะเป็นด้านหลังเวทีของเรานะคะก็มีแขกรับเชิญด้านโน้นนะคะ ทุกคนค่ะ กำลังเก็บถ้วยเก็บ โอเคค่ะทุกคนค่ะ ตอนนี้ก็ถึง บ้านพักเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ ก็สิแบบว่าเป็น feel แบบ ล้างหน้าบ้านสวงนะคะ ก็เลยสิมาล้างหน้านะคะ ตอนนี้ก็สิมาบอกกับ FC ก่อนนะคะ เดี๋ยว ตัวเล็กหาหน้าตั้งกล้องก่อน จากที่ พาทุกคนนะไปทัวร์หลังเวทีมาแล้วนะคะ ก็ตัวเล็กก็ได้ไปอาบน้ำ แล้วก็ แนวตั้งกล้อง ไปอาบน้ำมาแล้วก็แบบว่า อาบน้ำล้างหน้าแต่ว่า อันลิปสติกไหมพี่น้องลิปสติกมันบ่อันมันออกมันเบิดก็เลยว่าสิมาเช็ดอีกรอบหนึ่งนะคะ ใครที่ดูไลฟ์สดนะคะ เมื่อคืนก็สิเห็นว่า <laughs> น้องหัวเกือบแม่นว่าบ่คืนพี่น้องเมื่อไปน้องเบิ่งเพิ่นแข่งมีดแกน โอ้ยม่วนอีหลี สนุกจริงๆเมื่อคืนตัวเล็กก็ต้องขอบคุณ เม้นทุกเม้นขอบคุณกำลังใจขอบคุณทุกการติดตามนะคะ ตอนนี้ก็มาอัปเดตว่าพินก็ยังไม่มานะคะ <laughs> แต่ก็จะลงคลิปไปเรื่อยๆเนาะหลังจากที่ไม่ได้ลงคลิปนานนะคะตัวเล็กก็ต้องขอบคุณทุกคนนะคะ ที่ยังติดตามตัวเล็กเนาะที่ยังติดตามตัวเล็กที่ยังติดตามทุกคนในวงเลยนี่สินะ บางครั้งอาจจะพูดผิดอาจจะเว้าเร็วแน่อาจจะนู่นนี่นั่นแน่ก็ต้องขอโทษด้วยนะคะ ตัวเล็กก็พยายามปรับปรุงนะคะตอนนี้ก็พยายามปรับปรุงนี่ก็เริ่มรู้สึกว่าเจ้าของดี เริ่มปรับปรุงเริ่มพูดรู้เรื่องมากขึ้นจั่งซี้นะพี่น้อง โอเคค่ะก็สิมาเว้ากับพี่น้องนี่ล่ะว่าเรื่องการเบิ่งตอนนี้ก็ยอดคนติดตามก็ประมาณ5,000 จะ 6,000 แล้วนะคะ ก็ฝากพี่น้องนะคะที่เบิ่งคลิปคลิปนี้นะคะ ฝากไปกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe และกดติดตามด้วยนะคะ ถึงจะบ่กดไลค์กดแชร์แต่ก็กดติดตามก็ได้เด้อค่ะก็เป็นกำลังใจให้ตัวเล็กได้เหมือนกันนะคะหน้าก็สิแบบมันๆแหน่จักหน่อย ตัวเล็กอาจจะมีคลิปที่แบบเซอร์ไพรส์พี่น้องก็เป็นไปได้นะคะ ก็สิได้แบบว่า ตอนนี้ก็อัปเดตบ้านให้ทุกคนได้ดูแล้วนะคะ อัปเดตบ้านให้เบิ่งแล้วว่าตอนนี้ไปถึงไหนแล้วนะคะเดี๋ยวก็สิอัปเดตเทื่อนึงเพราะว่าตอนนี้ก็ไปสั่งประตูแล้วก็ไปสั่งที่นอนนะคะ ไปสั่งเป็นเตียงประมาณขนาด 5 ฟุตนะคะ เข้าไปไว้ในห้องนะคะ ก็จะสั่งเป็นเซตนะคะ ตอนนี้กำลังเก็บตังค์อยู่นะคะทุกคนคะตอนนี้กำลังเก็บตังค์อยู่นะคะว่าเราจะสั่งขนาดไหนว่าเราต้องคำนวณว่าเราสิเบิดจักบาทในการทำห้องครั้งนี้นะคะก็คลิปนั้นก็ต้องขอบคุณทุกคนนะคะ ที่คอยให้กำลังใจว่าสู้ๆทำต่อไปคนเราเนาะพี่น้องเนาะแบบว่าเขาเอิ้นหยังวะเขาเรียกว่ารากฐานชีวิตไม่เหมือนกัน คนที่ดิ้นรนก็คือดิ้นรนต่อไป คนที่เขาบ่ได้ดิ้นรนแต่เขามีก็คือเป็นวาสนาของเขา คือเราบ่ได้มีคือเขา เราก็ต้องดิ้นรนนะคะบ่แม่นว่าเราบ่มีแต่ว่าเราไปใช้ฟุ่มเฟือยจั่งซี้นะพี่น้อง คือฐานะชีวิตเรามันต่างกันเนาะ ตัวเองนี่เป็นคนที่หาเงินเรียนเองมาตั้งแต่ตอนจบม.6 นะคะ คือเรียนต่อเอง2ปี คือเรียนต่อเองน่ะ ปวส. 2 ปีนะคะ คือไปทำงานด้วยเรียนด้วยเนาะ แต่ก่อนขึ้นม.4 ก็เต้น คือเต้นหมอลำซิ่งนำบ้านจั่งซี้พี่น้องคะ เต้นมาตั้งแต่ม.4 ฮอดม.6 จั่งซี้นะก็แล้วก็ไปทำงานแล้วก็กลับมาเรียนจั่งซี้แหม คือเป็นคนน่ะหาตังค์เรียนเองนะคะ ก็มีพ่อแม่ไม่ค่อย support เท่าไร แต่เพิ่นก็ยื่นให้อยู่จั่งซี้นะ แต่เพิ่นก็บ่ได้ให้หลาย บ่ได้ให้หลายเพราะพ่อกับแม่ไม่ค่อยมีด้วยเนาะนะคะก็มาเว้าสู่พี่น้องฟังเนาะว่าเป็นมาจั่งใด แล้วมีคนถามแล้วว่าตัวเล็กเป็นคนที่ไหน ตัวเล็กเป็นคนจังหวัดยโสธรนะคะอำเภอเลิงนกทานะคะ เป็นคนยโสธรนะคะพี่น้องค่ะ นะคะ โอเคค่ะพี่น้องกะมาบอกให้พี่น้องฟังนะคะ คลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ตัวเล็กด้วยนะคะ เพราะว่าตัวเล็กเพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ ถึงดูหรือไม่ถูกตาก็ต้องขอโทษด้วยนะคะ แต่บางเม้นก็ ถ้าไม่อันนี้ก็ไม่ต้องเม้นก็ได้เนาะเพื่อจะเป็นการที่แบบว่าตัวเล็กก็ยังแบบว่าโอ๊ยดีจังเลยพี่คนนี้เขาดูเราเขาไม่ชอบเราเขาดูเรา แต่เขาก็ยังดูเราจั่งซี้นะ ถ้าจะเม้นก็ให้เม้นแบบในทางที่แบบว่าคิดบวกแหน่นิดหนึ่งหรือว่าหนูพูดอย่างงี้ไม่ถูกนะอย่างงี้ก็เม้นที่ไม่แรงมากนะคะ เพราะว่านี่แหละเพราะว่าพ่อกับแม่ก็ หลังจากที่เพิ่นบ่ได้สนใจโลกโซเชียลเพิ่นก็กลับมาเบิ่งนะคะ เพิ่นก็ไปลงทุนเก็บเงินพี่น้องไปรับจ้างเก็บเงิน มาซื้อโทรศัพท์ไว้เบิ่งลูกสาวโดยเฉพาะนะคะทุกคนค่ะ โอเคค่ะ คลิปนี้ก็ฝากเป็นกำลังใจให้ตัวเล็กด้วยนะคะ ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย